อันที่สองอย่าถูกล่อลวงด้วยคำพูดที่ไร้สาระอะไรคือคำพูดที่ไร้สาระ อ๋อเดี๋ยวนะคะนี่อะไรคือคำพูดที่ไร้สาระ เอ่อใครๆเขาก็ทำกันเคยได้ยินไหมคะ ใช่ไหมเขาจะพูดอย่างนี้ใครๆก็ใครๆก็ทำกันนะคะเรื่องเพศสัมพันธ์ไม่ใช่เรื่องใหญ่สักหน่อย เราอาจจะเคยได้ยินคำพูดอย่างนี้อย่างนี้มาจากพระเจ้าไหมคะ ไม่ใช่นะ และแท้จริงแล้วเนี่ยมันหลอกลวงเรานะคะเขาจะพูดคำพูดอย่างนี้ว่าอืมอ๋อนี่ เรื่องเซ็กส์บางคนใช้คำว่าเซ็กส์ใช่ไหมเพราะเราไม่ยอมเพราะเราไม่ยอมพูดคำว่าเพศสัมพันธ์เราจึงใช้คำว่าเซ็กส์และคำนี้มันก็เลยทำให้มันกำกวมในใจของเรา เรื่องเซ็กส์ไม่ใช่เรื่องใหญ่ซะหน่อยกับใครก็ได้เราไม่ได้ทำลายซะหน่อยไม่เห็นจะมีอะไรเสียหาย จริงไหมคะอันนี้ จริงไม่จริง ไม่จริงนะไม่จริงนะคะ เราทุกคนควรมีเสรีภาพทั้งจิตใจจิตวิญญาณแล้วก็ร่างกายด้วยจริงหรือไม่จริง ไม่จริง ไม่จริงนะคะ ทีนี้คำโกหกของมารซาตานเนี่ยมันจะพูดอย่างนี้ด้วยว่าถ้าเกิดว่าเรารักเขาเราจะต้องยอมเขา จริงไหม ยอมในเรื่องเพศ ไม่จริงเพื่อที่เราจะได้เขามาเออชักจริง ไม่จริงนะคะไม่จริงนะคะไม่จริงนะไม่จริงนะผู้ชายถ้าเราเป็นผู้หญิงผู้ชายที่ดีๆอ่ะ เขาก็ไม่ทำสิ่งนั้นหรอก เขาก็จะไม่มีเพศสัมพันธ์กับเราก่อนจะแต่งงานหรอก ถ้าเขาดีจริงถ้าเขาชวนเราแบบนั้นก็แสดงว่าเขาดีไม่จริงและเราก็ไม่สมควรที่จะแต่งงานกับเขาเลยอ่า หรือว่ามามันจะหลอกเราว่า เราสามารถที่จะ ช่วยเหลือตัวเองหรือถ้าเป็นภาษาทางการเขาเรียกว่าสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองได้ เพราะเราไม่ได้ทำร้ายใครจริงหรือไม่จริง เพราะมีใครไหมที่ช่วยเหลือตัวเองโดยที่ไม่ต้องจินตนาการเกิดกำหนัดในใจกับคนอื่น ทำได้ แต่มันไม่ถูกอ่านะ มันมันมันคนละอย่างนะคะการเกิดกำหนัดในใจคือการที่เราเนี่ย เอ่อรู้สึกถึงการมีเพศสัมพันธ์กับ อีกคนหนึ่งกับอีกสิ่งหนึ่งดิฉันพูดสิ่งด้วยเพราะเผื่อจะมีเรื่องสัตว์นะคะ อ่าทีนี้นะคะ ให้ดูอันนี้อันนี้ อันนี้คือรูปกบนะคะ เขาพูดเรื่องนี้ว่าเป็นทฤษฎีต้มกบ ทฤษฎีต้มกบคืออะไรคือถ้าเราจะต้มกบสักตัวหนึ่งเนี่ยแล้วเราเปิดน้ำร้อนๆให้เดือดเหมือนกับที่เราแบบต้มแบบซุปหมูแล้วก็ต้มให้เปิดเขาจะสอนว่าให้ต้องเปิดน้ำร้อนให้เดือดก่อนแล้วค่อยใส่หมูลงไปใช่ไหมคะเสร็จแล้วหมูมันก็จะได้เดือดทันทีแล้วก็จะสุกดีแต่ว่าการต้มกบเนี่ยถ้าเรา เปิดน้ำให้มันเดือดก่อนแล้วเราใส่กบลงไปกบมันก็จะกระโดดออกมาทันทีถูกไหม ดังนั้นวิธีการต้มกบก็คือว่าต้องให้กบอยู่ในน้ำเย็นที่สบายอารมณ์แล้วค่อยๆเปิดน้ำร้อนให้มันร้อนขึ้นอุ่นขึ้นกบก็จะรู้สึกว่าก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ก็เย็นดีอ๋อโอ้คุ้นเคยแล้วก็อุ่นขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมอุ่นขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งพอมันร้อนมากเกินไปมันก็คิดว่าออนเซ็นไงแล้วก็ <laughs> เสร็จแล้วก็โดยที่ไม่รู้ตัวมันก็กลายเป็นศัตรูกบ ศัตรูกบใช่ ศัตรูกบมามันทำแบบนี้แหละกับกับกับคริสเตียน กับโลกนี้ด้วย ค่อยๆใส่ความคิดที่เล็กๆลงมาในชีวิตของเรา เช่นนะ อุ๊ยเธอใส่ชุดนี้เซ็กซี่จัง อุ๊ยเรารู้สึกถูกชมใช่ไหม ใช่ไหมเรารู้สึกถูกชมใช่ไหม คุณรู้ไหมว่าถ้าเกิดไปหาคนอเมริกันแล้วไปชมว่าเขาเซ็กซี่นี่เขาโกรธมากเลยนะเพราะว่าหาว่าเขาดูแบบเป็นคนมีความต้องการทางเพศ เออเป็นการเย้ายวนที่อยากให้มีเพศสัมพันธ์ด้วย นั้นแต่คนไทยชอบใช้คำว่าเซ็กซี่แล้วเราก็เผลอไปดีใจกับคำชมเพราะรู้สึกว่าเป็นคำชม ทั้งที่จริงเราต้อง แน่นอนเราคงไม่แสดงสิ่งที่น่าเกลียดกับคนอื่นแต่เราต้องนึกในใจเราว่า ไม่ไม่ต้องการเราไม่ได้ต้องการสิ่งนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าความสวยงามกับความเซ็กซี่เนี่ยเป็นเรื่องเดียวกันนะเขาจะต้มกบถูกไหมเขาก็เอากบบอกกบว่าน้ำเย็นกับน้ำร้อนมันปนๆกันมันไม่รู้หรอกเมื่อไหร่งั้นถ้าเขาบอกว่า ความสวยงามกับความเซ็กซี่ต้องมาคู่กันรู้สึกไหมรู้สึกไหมว่ามันมีความคิดแบบนี้อยู่ ดาราที่เขาสวยๆอ่ะถ้าเขาทำท่า อืม <laughs> เอาอาจารย์จิมทำท่าสารพัดเลยใช่ไหมก็ต้องทำท่ายั่วยวนใช่ไหมดิฉันทำไม่ได้ดิฉันผู้หญิง <laughs> ค่ะ ก็ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะเขาก็ทำท่าที่ยั่วยวน แล้วเขาก็แต่งตัวสวย ทำให้เด็กๆเข้าใจว่าถ้าจะสวยต้องทำท่ายั่วยวนนะคะแล้วมันก็ไปเรื่อยๆวิญญาณเหล่านี้ก็เข้ามาในชีวิตของเขาไปเรื่อยๆเขาก็กลายเป็นศัตรูกบ ดิฉันรู้จักคนหนึ่งที่เขาดูสื่อทางเพศเนี่ยวันละนิดหน่อย จนกระทั่งเขาดูทุกวัน และวันละหลายๆชั่วโมง แล้ววันหนึ่งความสัมพันธ์กับภรรยาของเขาเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะตอบสนองได้เหมือนในคลิปนั้นอีกต่อไป ดังนั้นเขาจึงเลิกมีความสัมพันธ์กับภรรยาของเขา และไม่น่าเชื่อว่าเป็นเหตุให้ภรรยาเขาไปมีความสัมพันธ์กับผู้ชายคนอื่นด้วย ถึงทุกวันนี้เขาก็ยังคง อยู่ด้วยกันแบบ ไม่มีอะไรกัน และก็ยังขุ่นเคืองกันอยู่ เพราะว่าเขาไม่ได้ถูกบอกว่าการดูสื่อลามก เป็นเรื่องที่ผิด แต่เราถูกกลับกลับถูกสอนว่าการที่เขาไปดูสื่อลามกเขาไม่ได้ทำร้ายใคร เข้าใจไหมคะใช่ไหมเข้าใจใช่ไหมเรากำลังถูกมามันหลอกว่า ถ้าถ้าสามีของเราจะดูโป๊ก็เขาไม่ได้ทำร้ายใครนี่แต่ลึกๆเราอะไม่ชอบเลยอะ ฮะหรือผู้หญิงจะดูสิ่งนี้ผู้ชายบอกไม่แม้กระทั่งนะผู้หญิงไปบ้าดาราที่เป็นผู้ชายถามว่าสามีเขาจะชอบไหม ไม่ชอบแต่ถามว่าผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรผิดแค่แค่ชื่นชมเฉยๆแต่ว่าคนที่เขาเป็นสามีเขาสัมผัสได้ว่าคุณอะไปผูกพันกับดาราชายคนนั้น มันมีใจบางอย่างที่ผูกพันกันอยู่และและมันมันสามารถที่จะไปได้ไกลกว่านั้นด้วย ดิฉันชอบที่อาจารย์จิมพูดเมื่อวานนี้เรื่องการนิ่งเฉยนะคะ นะ พระคัมภีร์ในที่โรงเรียนของลูกชายดิฉันเนี่ยจะมี ป้ายใหญ่ๆที่สวยมากเลยนะทำตัวหนังสือสวยมากเลยโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนขอบคุณพระเจ้าที่มีคำนี้เขาจะเขียนว่า ในโรมบทที่สิบสองข้อยี่สิบเอ็ดเขาเขียนข้อพระคัมภีร์เอาไว้ว่า เราเอาชนะความเราเนี่ยจะต้องเอาชนะความชั่วด้วยความดีใช่ไหม เราต้องเอาชนะความชั่วด้วยความดีคำนี้พิเศษนะคะอย่าคิดว่าเป็นเรื่องแบบเรื่องก็ธรรมดาอะไรเงี้ย มันพิเศษมากเลยนะเพราะว่าเราไม่ได้เอาชนะความชั่วด้วยความเฉย เราไม่ได้ชนะความชั่วด้วยความเฉย แต่เราเอาชนะความชั่วด้วยความดี เช่นเดียวกันเราไม่ได้เอาชนะความคิดชั่วร้ายโดยการทำเฉยเฉย แต่เราต้องเอาชนะความคิดที่ชั่วร้ายเนี่ย ด้วยความคิดที่ถูกต้องที่ดีที่ออกมาจากปากของเราด้วย ทำไมต้องออกจากปากในเมื่อไอตอนที่เขาพูดเขายังพูดให้ฉันได้ยิน ฉันก็ต้องมีสิทธิ์พูดให้ตัวฉันได้ยินฉันจะไม่แค่พูดในใจ